เอาไปแขวนก่อน
เอาขนมวางไว้นี่ อ่ะ อุ้ยตาย
อ้าย
อ่ะ อ่ะ
ยังไงต่อเอาชวนมาคุณธราทิพย์อยู่ห้องกับใครครับ
แรงมาก แรงมาก
เทพรักษ์ไปไม่ไกลเนอะแท็กซี่ไม่กี่บาท
แรงมากไม่ นั่งแก๊ปก็ได้แก๊ปไบ
ก็คุณธราทิพย์น่าจะมีมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวให้แว้นมาให้มาหา
เออปรากฏว่าคุณธนาทิพย์ขับรถเบนซ์ เออฉันไปเลยนะ
แฟน ฉันไปเลยนะเป็ด
เออ
บาทอันนี้วันนี้
เขาก็คิดมาดีเนาะเวลาเขาทำคอนโดเนาะเวลาเหนื่อยจากงานเหนื่อยจากอะไรมาอย่างนี้ก็มาทิ้งที่นี่เนี่ยมาทิ้งที่ตรงนี้ก่อนอะปิดประตูห้องแล้วก็ทิ้งทุกอย่างที่นี่ก่อนแล้วหายเหนื่อยแล้วค่อยเดินไปอาบน้ำแต่งตัว นี่เป็ดเป็ดว้าวกับเป็ดว้าวกับกรุงเทพมากเลยคือ
วงไหน
ห้องเท่าเนี้ยสองล้านกว่าบาท
แต่มีครบ หรือหรือยังไง
คือมันแพง
อ๋อ <laughs> จริงจริงจริง
เออเป็นว้าวกรุงเทพมากเลยห้องเท่านี้สองล้านกว่าบาทอะ
ถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดอะสองล้านคือซื้ออะไรได้เยอะมาก
ถ้าอุดรนะเงินสองล้านพี่เอกเงินสองล้านพี่เอกบ้านหรูแบบอย่างกับราชวังได้เลยอะ
อืม
ได้ที่ดินอีกเป็นไร่เลยนะพี่ไร่ละสามแสนอย่างเงี้ยพี่เอก
อืม
แล้วสร้างบ้านหมดหลังละล้านห้าอย่างเงี้ย
ครับ
สองล้านเป็นเป็นแบบล้านแปดอย่างเงี้ย ได้บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารแล้วก็แบบว่าแบบที่ดินอีกเป็นไร่ อืมก็นะมันก็ชีวิตคนกรุง
แต่ถังขยะอันนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยแล้วพรุ่งนี้พี่พี่เอก
อะไร
พรุ่งนี้ช่างช่างแอร์จะมาซ่อมแอร์ด้วยเก้าโมงครึ่ง
โธ่พรุ่งนี้ช่างแอร์จะมาซ่อมตรงนี้เดี๋ยวแอร์เนี่ยแอร์อยู่นี่
แล้วพี่เอกก็จะนอนใส่กางเกงสีกางเกงในสีแดง
แอร์เนี่ย ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันใส่กางเกงในสีแดงเธอฉันใส่กางเกงในสีแดง เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะนอนใส่กางเกงในสีแดงรอช่างแอร์ รอช่างแอร์อยู่เตียง
เกลียดมากเลยเกลียดการถกกางเกงในขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย
อีแหนบ
ง่วงนอน
อีอีแหนบเนี่ยยี่สิบบาทโหฉันไม่ได้เรื่องเลยอะ
ไหนถอดเสื้อหน่อยว่าสันว่าพี่เอกเขาพี่เอกเขาเขาเป็นแฟนกับพี่อาร์ตี้ไม่ใช่เหรอว่าสันกินยาแก้เมารถสิเดินทางไกลๆต้องกินเป็ดร้องสาวน้ำพองร้องไห้หน่อย เป็ดร้องได้แต่สาววาลินน่ะ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
ใครไปใครไปเขย่ากระเดือกเหรอ
พ่อบ่าวอุบลไม่มาแห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน จินตลาจะร้องเพลงแบบเป็นเสียงนาสิกแล้วก็เป็นเสียงอือเหมือนดังปีก่อน อะไรอย่างเงี้ยเออจินตลาจะไม่ร้องเพลงแบบว่าจะไม่ร้องเพลงเหมือนดังปีก่อนไม่ไม่จินตลาจะไม่ร้องโยน นะ สักพักมีเสียงเคาะประตูเบาๆหน่อยค่ะดิฉันจะนอน พี่เอกอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเป็ดร้องเพลงรอ
เออไปเปิดคาราโอเกะเปิดคาราโอเกะช่วง
เดี๋ยว
ช่วงอะไรดีวะ ไม่ปลดหนี้
เราไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วอะสามชั่วโมงกว่าแล้ว
ช่วง
โอ
ไม่ขายกี
้ โอ้ช่วง หาเงินกลับบ้าน
ถอดกางเกง ถอดกางเกงโชว์ได้ไหม
ล่าสุด อย่าอย่าอย่ามันเป็นไลฟ์มิสแกรนด์มันเป็นไลฟ์มิสแกรนด์
โชว์วันนี้ฉันอ้วนมากว้าย ว้ายเออใช่เดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอสมาดู เดี๋ยวบอสมาดูทำไงอ่ะเธอ
รอ
ว้ายนมหกว้ายนมฉันหกเธอ
เออ
อีบ้านตรงเนี้ยเขารื้อออก
พี่ พี่จอกยกคอนโดให้เป็ดวาสันวาพี่ไดมอนด์บอก
ไม่แต่วันที่หนึ่งก็มีคน
ไม่ทุกคนวันที่หนึ่งมีคนมาเช่าแล้ววันที่หนึ่งก็คือเป็ดจะโดนไล่ออกจากคอนโดแล้วนะครับ ใครมีคอนโดว่างให้เป็ดไปนอนด้วยหน่อย
คุณธนาทิพย์ อุ๊ยอุ๊ยผ่าน
<laughs> ว้ายแรงมาก
คุณธนาทิพย์คุณธนาทิพย์คน
พี่เอกชอบยั่ววาสันวาพี่เฉลียวบอก
คุณธนาทิพย์คุณธนาทิพย์คอนโดคุณธนาทิพย์ว่างไหมอ่ะ
อืม ใครใครก็ได้หาหานี้ให้เป็ดหน่อย หาที่นอนให้เป็ดหน่อยเร็ว
อ้าวอะไรอ้าวอะไรพี่ไดมอนด์
เอาเรื่องคอนโดไงพี่
ไม่จริงๆอ่ะคอนโดเนี้ยมันเป็นคอนโดที่ปล่อยให้เช่าของบิ๊กจ๊อกแต่
มันเป็นคอนโดของพี่จ๊อกแต่เรามาขออยู่ฟร
ใช่แต่พอเอิญว่าช่วงนี้มันว่างเขาก็เลยให้มาอยู่ฟรีให้มาอยู่ให้มาแบบนี่ได้แต่ทีเนี้ยมันมีคนมาขอเช่าแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเดือนตุลาเนี่ย
ี พี่จ๊อกก็ต้องปล่อยเช่าเพราะว่ามันเป็นรายได้ของพี่จ๊อก
ใช
อืม
่
ถ้าพี่จ๊อกจะซื้อคอนโดสองล้านมาให้เราอยู่ฟรีมันก็ มันก็ยังไงอยู่
ก็พี่จ๊อกก็รับเราเป็นเด็กในสังกัดเถอะจริง
<laughs> พี่จ๊อกก็รับเลี้ยงเราเถอะเอออะไรอย่างนี้ไปนะ
ๆเออ อุ้ยพี่จ๊อกโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
พี่จ๊อกเลี้ยงเป็ดนี่ในฐานะลูก <laughs> ใช่ใช่ลูกบุญธรรมพี่จ๊อกหนึ่งเออจริงๆอะฉันเหมือนลูกบุญธรรมพี่จ๊อกมากเลยเอาดีๆเนี่ยดีไม่ดีพี่จ๊อกนั่งฟังเราไลฟ์อยู่เนี่ยครับ
ยาม ยามแก่ยามเฒ่าเธอต้องเลี้ยงดูเขานะ
เออยามแก่ยามเฒ่าจะต้องเลี้ยงดูพี่จ๊อกหนึ่งเถอะ ลูกบุญธรรมหนึ่ง
เธอฉันไม่อยากนอนฉันอยากท่องราตรีอะฉันไปไหนดีวะ
ไป อุ้ยมันเป็นครั้งแรกเลยที่พี่พี่พี่เดมอนพิมพ์คำว่าเสี่ยวครับ <laughs>
<laughs> ปกติปกติจะบอกว่าพี่เดมอนอะไรขอเคาะพี่เดมอนคิดว่าพี่เดมอนฟันธงคราวนี้พี่เดมอนบอกว่าเสี่ยวครับ <laughs> ยกเป็นไร
ช่องนาง
พี่ว่าเป็นไรเสี่ยวครับเนี่ย
ชอบช่องนี้ไลฟ์มาราธอนมา <laughs> คุณพี่
ฟังอยู่สิกำลังจะส่งรูปให้เป็ดว่ะพี่ป๊อกพี่ป๊อก
ว่า แรงมากพี่จอกรับเป็ดเป็นลูกบุญธรรมไหม <laughs> ไปอาบน้ำไม่ได้ต้องการดูชีเปลือยมาสัตว์ว่า ฟังอยู่สิอ่า
กางเกงในสีแดงนะจ๊ะกางเกงในสีแดงนะ
เดี๋ยวบอสมาด
เอาเดี๋ยวบอสูมาดู
แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าพรุ่งนี้เป็ดต้องตื่นมาทำงานอีกโน้ตบุ๊กเป็ดก็ตั้งอยู่ข้างหลังกล้องเนี่ย ตื่นมาเปิดโน้ตบุ๊กทำงานแปดโมงครึ่งอืม ทำไมเดินทางบ่อยจังเดือนนี้ สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับ ก็อยากมาเก็บคอนเทนต์ <laughs> เมื่อกี้เผลอหลับขอโทษทีฮะ ก็อยากมาอยากมาดูเวทีมิสแกรนด์ด้วยล่ะครับพี่เดมอน จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าอนาคตแบบว่า คือเป็ดยังไม่มีเงินถุงเงินถังพอที่จะแบบว่า คือเป็ดยังไม่มีเงินพอที่จะแบบ support ตัวเองแบบมากๆอย่างเงี้ย เป็ดก็เลยแบบว่ามาแบบแวบไปแวบมา คือถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งช่อง The Smile Duck มันปังขึ้นมา แล้วเป็ดมีเงินเช่าคอนโดอยู่อ่ะ เป็ดก็คงจะไปหาคอนโดสักห้องละ ห้าพันหกพันอืม แล้วก็เช่าไว้ที่กทมแล้วก็แบบมาอยู่ เพื่อที่จะมาแบบ ทำงานช่องอะไรอย่างเงี้ยไป แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังไม่มีกำลังพอที่จะ ที่จะ เช่าคอนโดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพขนาดนั้น เพราะว่า คือหลายๆอย่างอะค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลยครับ อย่าง เดินทางก็ถ้าเราไม่คุ้นชินเราก็ต้องใช้ Grab ใช้อะไรบ้างมันก็เปลืองอีก แต่ถ้าเราเดิน เราก็อาจจะอ่าเหนื่อยหน่อย แต่ก็อ่า ประหยัดตังค์ แต่เราก็ไม่รู้เอ่อสถานีปลายทางว่าเราจะขึ้นรถยังไงไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องศึกษาอีก อืม หลายๆอย่างเลยในชีวิตอ่ะก็แบบว่า นะ ย้ายมาทำงานกทมดีครับประสัน กำลังคิดอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า ว่าย้ายได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเปอร์เซ็นต์สูงแค่ไหนเพราะว่าการมาที่นี่มันก็ ค่าใช้จ่ายมันเยอะพอสมควรคือถ้าเป็ดอยู่บ้านเป็ดอะ วันบางวันไม่ใช้เงินเลยสักบาทก็มี อืมจริงๆบางวันไม่ใช้เงินสักบาทก็มีถ้าอยู่บ้านอะ แต่ว่าพอพอเรามาอยู่ที่เนี่ยเราก็ ขยับตัวมันเป็นเงินหมดเลยอะ ไม่ได้หมายถึงรายได้นะรายจ่าย